ก็ กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะฮะ เดี๋ยววันนี้ เราจะมา รีวิวไฟขอทางอากีร่านะฮะ วงจรผมต่อขึ้นมาเองนะวงจรนี้ วงจรตอนนี้ผมต่อขึ้นมาเองนะครับ ก็ เดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการต่อวงจรนะฮะ ก็คลิปนี้เอาภาพไปชมกันนะฮะว่าเป็นยังไงนะ วงจรมันเป็นวงจรแยกนะฮะไฟเลี้ยวกับไฟขอทางแยกกันเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะไฟขอทาง ปรับความไวได้นะ ประมาณนี้เลยนะฮะ ไฟขอทางมันจะไวนะครับ ไฟหน้าปัดไม่ออกนะเดี๋ยวต้องไปไล่กันนะฮะ แต่ถ้าเป็นไฟเลี้ยวธรรมดานะฮะมันจะช้านะ เนี่ย ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันจะช้านะฮะ เห็นไหมฮะ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามันจะช้า ผมทำวงจรแยกมันก็เลยสามารถทำ แบบไฟขอทางเร็วแล้วก็ไฟ เลี้ยวช้าได้นะฮะ มันแยกสองวงจร ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปนะเดี๋ยวผม จะมารีวิววงจรให้ดูนะครับ ก็ถ้าเสียงเบาอะไรก็ต้องขออภัยด้วยนะโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ
We're beautiful.